700米后，在第二个红绿灯路口。
สวัสดีค่ะปาล์มนะคะจากช่อง Palm Around ค่ะ ก็วันนี้นะคะปาล์มจะไปหาคุณหมอค่ะ เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะว่า vlog แล้วกันนะคะ วันนี้
左右
หนึ่งวันกับปาล์มค่ะ ในการไปหาคุณหมอค่ะ ก็วันนี้ค่ะที่จะไปหาคุณหมอนะคะ ก็เป็นเพราะว่า พอมาเมืองจีนนะคะ รอบนี้เนี่ยอากาศหนาวค่ะ เหมือนผิวอะมันปรับสภาพไม่ทันค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนหน้าก็แบบเป็นแดงๆอะนะคะ ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดตุ่มขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฝีค่ะ ปาล์มก็เลยแบบกังวลนะคะ ว่ามันจะอันตรายหรือเปล่าค่ะ ก็เลยจะไปหาคุณหมอดูนะคะว่า ตัวที่มันเป็นฝีเนี่ยมันอันตรายไหมต้องเจาะหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะต้องกลับไทยก่อนกำหนดหรือเปล่านะคะ เพื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลไทยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะ ก็วันนี้ค่ะ มีคุณอาเจียนะคะ ขับรถนะคะ พาปาล์มไปค่ะ ก็โรงพยาบาลหลายที่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็หยุดค่ะ คุณหมอเนี่ยเขาทำงานอย่างที่ปาล์มเช็คนะคะ ก็มีที่หนึ่งค่ะทำงานวันที่ 5 นะคะ เดือนกุมภาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ที่นี่ก็จะทำงานวันที่ 5 กันค่ะ แต่ว่าโรงพยาบาลที่เราไปวันนี้ค่ะ ถ้าเป็นหมอเฉพาะทางเลยเนี่ย วันนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่ามีหมอแบบทั่วไปนะคะ ที่รักษาอาการ ทางโรคผิวหนังได้ก็เลยจะให้เขาเช็คดูก่อนค่ะ ค่ากว่าห้าวหรือค่ะ หรือว่าค่าลงทะเบียนบัตรเนี่ยก็ประมาณสัก 12 หยวนค่ะ หรือว่า 60 บาทนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีค่ายาค่าหัตถการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ด้านหน้าค่ะของโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอค่ะในการต่อคิวนะคะ เพื่อเข้าไปในที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราจะจอดในที่จอดรถใต้ดินค่ะ ก็ที่นี่นะคะ รถค่ะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาค่ะ ก็ต้องต่อคิวแบบนี้ละค่ะ แต่ว่าปาล์มนะคะก็มีการลงทะเบียนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปหาคุณหมอนะคะ ตามเวลาค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแวะทานข้าวกันก่อนค่ะ ร้านที่เรามาทานนะคะ เรียกว่าเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ค่ะ หรือว่าคล้ายๆบ้านเราคือร้านข้าวแกงค่ะ เราก็แวะมาทานข้าวกันก่อนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านแบบฟาสต์ฟู้ดของจีนนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกอาหารค่ะ แล้วก็เขาก็จะคิดราคาตามนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราซื้อมาประมาณ 54 หยวนรวมน้ำ1ขวดนะคะ ก็มีตัวมันฝรั่งค่ะ ใส่เนื้อนี่ก็ชื่อ牛肉吧
嗯，牛肉。
อันนี้เป็นมันฝรั่งผัดเนื้อ วัวนะคะ แล้วอันนี้เป็นกงเป่าจีติงนะคะ ก็คือเป็นเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็มี จริงๆ ปกติเขาก็จะใส่ถั่วลิสงด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีค่ะ แล้วก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ได้ข้าวมา2จานค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็เดี๋ยวปาล์มชิมตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ แล้วก็มี เนื้อวัวอันนี้นะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ ตัวนี้เขาจะออกมี เปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ตัวนี้ ก็ปาล์มชอบกินมันฝรั่งค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นกงเป่าจีติงนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ที่เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ จีติงก็คือเป็นชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้ออกหวานนะคะ หวานเลยค่ะ ก็ถ้ากินอาหารประมาณนี้นะคะ อาจจะต้อง ข้อที่ทุกคนจะต้องระวังนิดนึงก็คือมันไม่ได้ร้อนค่ะ บางร้านเขาอาจจะแบบตรงถาดอะค่ะ เขาจะมีการอุ่นร้อนนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาไม่ได้อุ่นร้อนค่ะ นั้นกับข้าวก็จะค่อนข้างเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือข้าวแกงค่ะ ถ้าส่วนใหญ่คนไทยนะคะ ก็จะชอบลักษณะประมาณนี้ค่ะ เหมือนปาล์มนะคะ เพราะว่าชอบกินกับข้าวแบบ หลากหลายแนวผัดๆค่ะ แต่คนจีนเขาจะชอบกินแบบแนวปิ้งย่าง แนวแบบหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็กินแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะคะ ปาล์มก็นัดหมอนะคะที่แผนกผิวหนังค่ะ พอคุณหมอเห็นนะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปทานยาไปทายาค่ะ แล้วก็ไปประคบน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ที่บริเวณฝีค่ะ จนกว่ามันจะแตกไปเองนะคะ หลังจากที่ไปหาหมอเสร็จค่ะ ปาล์มกับอาเจียนะคะ ก็แวะมาเปลี่ยนรถที่บ้านค่ะ เพื่อเอาของนะคะ ของอาเจียเนี่ยไปส่งให้ที่ร้านค้าค่ะ เราก็แวะนะคะมาถามร้านซูเปอร์ค่ะ ที่เป็นร้านประจำนะคะ วันนี้เขาก็ไม่รับของนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าช่วงวันตรุษจีนค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็จะมีป้ายนะคะ ที่เขาติดหน้าประตูที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยทุกบ้านเลยค่ะ ทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนประจำค่ะ เป็นทุกๆปีค่ะ เพื่อเน้นนะคะ ในเรื่องของความเป็นมงคลให้กับครอบครัวแล้วก็ธุรกิจค่ะ ปาล์มกับอาเจียนะคะ ก็มาแวะอีกร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านที่คล้ายๆตลาดสดบ้านเรานะคะ เขาเรียกว่าเป็นร้านผักแล้วก็ผลไม้นะคะ แล้วก็จะขายพวกของแห้งด้วยค่ะ วันนี้อาเจียนะคะ ก็เลยเข้าไปถามค่ะ ทางร้านนะคะ ก็รับสินค้าค่ะประมาณ 5-6 ลังนะคะ ตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจที่จีนเนี่ยถือว่าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ เพราะว่าธุรกิจหลายๆอย่างนะคะ พอเราทำแล้วเนี่ยก็จะมีคนทำตามเรานะคะ หรือว่ามีการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างหลายเจ้านิดนึงค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราไปเสนอขายตามร้านซูเปอร์หรือว่าร้านค้าค่ะ ราคานะคะก็จะถูกกดให้ต่ำมากๆค่ะ ดังนั้นการทำธุรกิจที่นี่นะคะ ตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะ สินค้าที่อาเจียทำขายนะคะ เรียกว่ากัวปาค่ะ เป็นอาหารของคนจีนนะคะ ตอนกลางค่ะ แถบอันฮุยนะคะ หรือว่าแถบ มณฑลเจียงซูค่ะ ถ้าไปที่มณฑลอื่นเนี่ยอาจจะมีทานกันค่อนข้างน้อยนะคะ จะทำค่ะมาจากการที่เราเอาข้าวนะคะ ที่หุงสุกแล้วเนี่ยมาทำให้แข็งกรอบค่ะ จะมีเครื่องนะคะ เขาก็จะทำการรีดข้าวนะคะ แนบข้าวเข้ากับตัวของ หม้อค่ะ หรือว่าตัวของกระทะนะคะ แล้วก็อบค่ะ ให้แห้งให้แข็งนั่นเองค่ะ เราก็นึกถึงพวกข้าวก้นหม้อได้นะคะ คนเกาหลีเองเนี่ยก็จะชอบทานตัวนี้เหมือนกันค่ะ คนจีนนะคะจะเอากัวปาค่ะ ไปทานค่ะ เป็นอาหารค่ะ อาจจะอยู่ในเมนูนะคะ บางเมนูที่มีชื่อคำว่ากัวปาเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเอาไปทานกับพวกน้ำซุปน้ำแกงนะคะ แทนข้าวไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนค่ำนะคะ ปาล์มกับอาเจียหลังจากกลับมาก็ไปทานร้านอาหารค่ะ ที่เราชอบทานประจำกันนะคะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะคะ น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนค่ะ ขายค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยถูกมากๆค่ะ แล้วก็อาหารที่ให้เนี่ยก็เยอะมากด้วยค่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนแล้วมาเที่ยวประเทศจีนนะคะ ไม่รู้จะสั่งอาหารยังไงเนี่ย สามารถดูที่ป้ายนะคะ ที่มีรูปภาพได้เลยค่ะ จิ้มจิ้มเอาได้เลยนะคะ เพราะว่าอาหารที่ได้ก็จะตามรูปนั้นเลยค่ะ จานชามนะคะ ที่จีนเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารที่ห่อมาอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีค่าจานชามนะคะ ชุดละประมาณ 1 หยวนค่ะ หรือว่า 5 บาทค่ะ ก็อันนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมี จานค่ะ มีช้อนมีแก้วนะคะ ปกติแก้วนี้เขาก็ใส่พวกเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นถ้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำชาค่ะ อันนี้เขาก็ร้านนี้เขามีให้นะคะ เสิร์ฟน้ำชา แล้วก็ข้างหลังนะคะ ข้างๆอาเจียตรงนี้ก็คือเป็นแก้วพลาสติกไว้สำหรับใส่น้ำชาค่ะ เพราะว่าเวลาเรามาร้านอาหารนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ย ส่วนใหญ่ค่ะ คนจีนเนี่ยเขาก็จะสั่งเครื่องดื่มนะคะ ถ้าไม่ทานเหล้าทานเบียร์เขาก็จะสั่งพวกน้ำส้มนะคะ หรือว่านมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนข้างๆนะคะ ก็มีตะเกียบค่ะ เมนูนี้นะคะ ชื่อว่าเทอเซอร์เสี่ยวเฉา โร่นะคะ ก็เป็นเนื้อค่ะ ก็เป็นเนื้อติดมันนะคะ แล้วก็มีเนื้อบางส่วนค่ะ เป็นแบบผัดสูตรพิเศษของเขานะคะ เป็นสูตรเผ็ดค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นแบบเวล่านะคะ หรือว่าเผ็ดน้อยมาค่ะ ร้านนี้เขาจะทำกับข้าวออกเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็นี่นะคะที่เราเห็นค่ะ เป็นหมูนะคะ ติดมันค่ะ แล้วก็มีทั้งพริกแดงนะคะ อันนี้เขาใส่ตัวหม่าล่าด้วยค่ะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็มีพริกเขียวค่ะ จริงๆก็จะออกเผ็ดหน่อยนะคะตัวนี้ ส่วนนี้เป็นข้าวค่ะ เขาก็ให้มาเป็นโถนะคะ ก็ตักทานได้ค่ะ เขาก็คิดราคานะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณ 2 หยวนค่ะ หรือว่า 10 บาทค่ะ เมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูมู่เอ๋อเสี่ยวชิงชายนะคะ ก็เป็นเห็ดหูหนูค่ะ ผัดกับผักกวางตุ้งนะคะ อันนี้ปาล์มก็ชอบทานผักกวางตุ้งค่ะ ก็เลยสั่งเมนูนี้มานะคะ อันนี้ 12 หยวนค่ะ เมื่อสักครู่เมนูนี้นะคะ ราคา 28 หยวนค่ะ จริงๆร้านนี้เขาทำกับข้าวราคาค่อนข้างถูกนะคะ เดี๋ยวจะมีซุปอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เป็นซุป มะเขือเทศใส่ไข่ค่ะ ตัวนั้นก็จะราคา 10 หยวนค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวปาล์มจะลองชิมเมนูเนื้อติดมันเนี่ยนะคะ ราคา 28 หยวนเนี่ยค่ะ ก็เป็นเนื้อหมูอย่างเงี้ยนะคะ อาหารร้านนี้ค่ะ รสชาติคล้ายๆอาหารไทยค่ะ เค็มๆมันๆนะคะ แล้วก็ถ้าโดนพริกก็อาจจะเผ็ดๆนิดนึงค่ะ อร่อยเลยค่ะ ก็เป็นร้านที่เรามาทานประจำนะคะ ก็อีกเมนูหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผัด กวางตุ้งค่ะ ใส่เห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ ราคา 10 หยวนค่ะ เป็นเมนู ซุปมะเขือเทศใส่ไข่นะคะ 50 บาทค่ะ ร้านนี้คือกับข้าวถูกมากค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่เราทานกันไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นไข่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ ที่มันถูกเป็นเพราะว่าเขาใส่มะเขือเทศน่าจะประมาณแค่2ลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานผักนะคะ เป็นเมนูผักอันนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ลองทานไปนิดนึงนะคะ รสชาติก็คือเขาไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเยอะมากนะคะ ก็จะออกจืดๆนิดนึงค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่าได้เยอะมากนะคะ ในราคา 60 บาทค่ะ 12 หยวนนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ตัวของซุป มะเขือเทศใส่ไข่ค่ะ ก็อันนี้เป็นซุปนะคะ ก็เค็มๆ เปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ เขาก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ในน้ำซุปค่ะ แต่แค่ 50 บาท ปามว่าคุ้มมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาอัปเดตอาการนะคะ หลังจากที่ไปหาคุณหมอที่จีนค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะ ปาล์มไปหาหมอ เพราะว่าเป็นฝีใช่ไหมคะ ที่หน้า ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เป็นเยอะนะคะ เป็นแบบก็ขึ้นมากระจุกหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่า ที่บ้านนะคะ ความชื้นนะคะ ของห้องอ่ะ มันไม่โดนแดดค่ะ แล้วเราก็เปิดนะคะ เครื่องทำความชื้นค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวใช่ไหมคะ เราเปิดตัวฮีเตอร์ค่ะ อากาศแห้ง ก็เลยเปิดเครื่องทำความชื้น แล้วห้องเนี่ยมันไม่โดนแดดค่ะ มันน่าจะถูกปิดมาค่อนข้างสักพักนะคะ มันก็เลยมีพวกแบคทีเรียค่ะ ทีนี้ปาล์มก็เลยติดเชื้อนะคะ ส่วนอาเจียไม่ติด เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมีภูมิต้านทานนะคะ ส่วนปาล์มเนี่ยติดค่ะ ก็พอไปหาคุณหมอด้วยความที่หมอจีนเนี่ย งานเขาน่าจะโหลดค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาเขา เรียกว่าไงดีคะ เวลาเขาตรวจ เขาตรวจค่อนข้างเร็วค่ะ แล้วก็ เขารันคิว เหมือนเขา สั่ง เขาดูปุ๊บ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  สั่งยาค่ะ เราก็คือจะต้องลงไป จ่ายค่ายา เอายามานะคะ ตัวเภสัชเนี่ย เวลาเราไปหาที่โรงพยาบาลจีนค่ะ เภสัชเนี่ยเขาจะไม่ได้อธิบายนะคะ วิธีการใช้ยาให้กับเราค่ะ เราเนี่ยก็จะต้องเอายาที่เราได้อะค่ะ หลังจากที่จ่ายเงินแล้วเนี่ย ขึ้นไปนะคะ ให้คุณหมอที่ห้องเดิมค่ะ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยอธิบายนะคะ วิธีการใช้ยาให้เราฟัง ซึ่งปามรู้สึกว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนน่าจะต้องมีฉลากติดอย่างเงี้ยค่ะ ว่าใช้ยังไงอะค่ะ คุณหมอเขาก็เขียนแบบปากกาเมจิกให้นะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลอันดับหนึ่งนะคะ ของเมืองหนานจิงค่ะ เป็นโรงพยาบาลรัฐนะคะ ก็โรงพยาบาลรัฐที่จีนถือว่าดีที่สุดนะคะ ก็เขาก็เขียนให้ค่ะแล้วทีเนี้ย ก็ใช้ยากินยาค่ะมาได้วันนะคะพอตอนกลางคืนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคค่ะมันบวมขึ้นค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยให้ปาล์มเนี่ยเอายาค่ะไปผสมกับน้ำนะคะแล้วก็คล้ายๆเป็นฆ่าเชื้อหนองอะค่ะแต่ให้เราไปผสมยาเองค่ะแล้วก็แบบแปะเอาไว้นะคะมันก็เริ่มบวมค่ะก็เลยเหมือนที่บ้านนะคะก็เลยบอกว่าให้กลับมาที่ไทยหาหมอที่ไทยดีกว่าเข้าเอกชนไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบท่วงทีเพราะพอเป็นฝีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะแข็งค่ะแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะขยายลามนะคะเพราะว่าตอนแรกมันก็เป็นแบบเม็ดเล็กๆหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาค่ะ เราตรงข้างหน้านะคะปาล์มก็เป็นเหมือนกันค่ะจริงๆตรงนี้ก็เป็นนะคะแต่พอดีปาล์มมันขึ้นหัวหนองก็เลยแปะด้วยตัวแปะหัวสิวมันก็เลยหลุดออกมาค่ะตอนนี้ก็ตกสะเก็ดนะคะก็เมื่อตะกี้ค่ะก็ไปโรงพยาบาลมาลงเครื่องบินปุ๊บไปโรงพยาบาลเลยนะคะเกือบไม่ทันค่ะเพราะว่าลงเครื่องบินเนี่ยตอนบ่าย 3กว่าแล้วนะคะกว่าจะกลับมาถึงแล้วก็แบบ รีบเอากระเป๋าวางปุ๊บไปโรงพยาบาลเลยค่ะก็เลยได้เนี่ยค่ะทุกคนก็จะเห็นนะคะเนี่ยโดน เอาหัวหนองออกแล้วนะคะอันนี้ก็โดนไปคุณหมอบอกว่า มันลึกลงไป1เซนติเมตรนะคะก็ต้องรอให้เนื้อกลับมาค่ะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ คุณหมอเขาก็สะกิดออกค่ะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็วิดีโอที่อัปเดตนะคะก็อาจจะเป็นวิดีโอเก่าที่เคยถ่ายเก็บไว้ค่ะช่วงนี้อาจจะต้องพักการไปจีนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าไปจีนมา 3-4 รอบเนี่ย ผ่าทุกรอบเลยค่ะรอบแรกไปจีนมาตุลานะคะผ่ากุ้งยิงค่ะโดนฝุ่นมาเป็นกุ้งยิงเป็นก้อนเลยค่ะต้องผ่านะคะรอบที่แล้วกลับมา นั่งเครื่องบินมาหูอื้อค่ะเลือดไหลในแก้วหูนะคะ รอบนี้โดนเนี่ยค่ะกลับมาก่อนเลยค่ะ ไปอยู่ได้แค่2อาทิตย์นะคะก็ต้องกลับมาก่อนเพราะว่าเป็นฝีค่ะ ถ้าไปหาหมอที่จีนก็ไม่รู้ว่าจะได้ผ่าตอนไหนนะคะตอนนี้ก็ต้องกลับมาค่ะดังนั้นเนี่ยก็ทุกคนคะเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามตัววิดีโอค่ะปาล์มพยายามจะตัดออกมานะคะเพื่อคั่นเวลาค่ะไม่ให้ทุกคนเนี่ย รอค่ะหรือว่าได้ดูวิดีโอแบบต่อเนื่องนะคะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ไปจีนนะคะปาล์มอาจจะแบบถ่ายวิดีโอค่ะเรื่องของการเรียนภาษาจีนนะคะหรือว่าสัมภาษณ์คนจีนที่อยู่ในไทยแทนอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจนะคะให้ปาล์มค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตาม Subscribe นะคะให้กับช่อง Palm Around ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ